สวัสดี เอฟ ซี ช่องกิ่งยูสคาร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กิ่งมีรถ Eco car คันเล็กนะคะ ราคาเบาๆ สบายๆ มารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้เป็นปีใหม่เป็นโฉมใหม่เลยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตรงด้านหน้าของเขากระจังด้านหน้าใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ กระจังสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ ตัวไฟนะคะเป็นไฟหลอด multi reflector นะคะ หลอดไฟใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เขาจะมาเป็นล้อกระทะนะคะ ตรงรุ่นตรงปกนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถสีขาวใหม่ๆสวยๆเลย ไฟเลี้ยวตรงแก้มด้านข้างนะคะ ตัวเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับคันนี้ ระยะการใช้งานของคันนี้นะคะ ใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสอง กิโลเท่านั้นเองนะคะ มาต่อกันนะคะ ตรงล้อด้านหลังนะคะ เดี๋ยวถ่ายซุ้มล้อให้ดูนะคะ โครงสร้างซุ้มล้อด้านหลังนะคะ จะเห็นได้ว่าโครงสร้างยังดีอยู่เลยนะคะ สวยงามแข็งแรงนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไม่มีการชำรุดเลยนะคะนี่นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว รถของเราการันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ ตรงด้านท้ายของตัวรถนะคะ สัญลักษณ์ Suzuki นะคะ Swift ยังอยู่ครบทุกตัวอักษรเลยนะคะ ไฟท้ายไฟถอยไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ใสๆ ใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลย เหลี่ยมสันชัดคมเลยนะคะสำหรับตัวบอดี้ของตัวรถนะคะเดี๋ยวพามารับชมภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านในนะคะจะเห็นได้ว่าเป็นรูปทรงโทนสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ รูปทรงดีไซน์เบาะผ้าถือได้ว่าเข้ารูปนะคะ มีความเว้าความโค้งของตัวเบาะเป็นเบาะผ้าตกแต่งด้วยลวดลายให้ตรงกลางนะคะ ดีไซน์สวยงามมากๆเลยนะคะ ออกรูปทรงแนวสปอร์ตนิดๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เบาะก็ไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดเลยนะคะ คอนโซลของเขานะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสีขาวให้แบบนี้นะคะ เป็นคอนโซลสีดำตัดด้วยสีขาวถือว่าสวยงามดีไซน์แปลกใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะย้ำราคาอีกทีอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้เขาก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ พันสองร้อย นะคะ เป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันนะคะ Eco car เหมาะสำหรับการใช้ ในเมืองนะคะ ใช้รถอ่า เป็นรถใช้งานนะคะสำหรับคันนี้ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังก็ถือว่ากว้างนะคะ เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกับด้านหน้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รูปทรงดีไซน์ใหม่ๆสวยๆนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย ตัวหน้าปัดต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยเรือนรางนะคะ มองเห็นได้ชัดเจน มาดูที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าคันนี้นะคะ เป็นรถ Eco car ขนาดเล็ก แต่ว่าห้องเก็บสัมภาระด้านหลังไม่ได้เล็กเลยนะคะ มีแผ่นรองมาให้ด้วย ฝากระโปรงด้านท้ายของเขานะคะ เป็นฝาท้ายฝาเดิมนะคะ รอยแกะหัวน็อตนะคะ ยัง สวยงามนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยังคงเห็นได้ชัดเจนนะคะ รถไม่มีการเปลี่ยนหรือถอดอะไรมาแต่อย่างใดนะคะ นี่นะคะ รถ Eco car เหมาะสำหรับใช้งานนะคะ ใช้ขนของหรือว่าเก็บสัมภาระได้เลยนะคะ มีอุปกรณ์เครื่องมือมาให้นะคะ ยางอะไหล่คันนี้มีให้นะคะ แต่เรา ถอดเก็บไว้นะคะ มาต่อที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากทางโรงงานเลยนะคะ สีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่นะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ ตัวเชื่อมระหว่างฝากระโปรงกับตัวรถนะคะ การันตีได้เลยรถไม่มีการถอดเปลี่ยนอะไหล่มาอย่างแน่นอนนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ หัวน็อตยังคงชัดเจนนะคะ รอยซีลต่างๆนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ การันตีได้นะคะ ของเราเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ลูกค้า ไว้วางใจในเรื่องโครงสร้างของทางเพชรยนต์นะคะ คานด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยเบี้ยวรอยงอนะคะ ไม่มีรอยผิดรูปนะคะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ นี่เลยนะคะ ป้ายมอกก็ยังติดอยู่นะคะ รอยซีลต่างๆนะคะ ยังเห็นได้ชัดเจนนะคะ เลขตัวถังนะคะ รถโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะสำหรับรถปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ กิ่งแนะนำคันนี้เลย คันนี้นะคะ ห้องเครื่องของเขาก็เป็นห้องเครื่องเดิมๆนะคะ นี่นะคะ เครื่องไม่มีตัดต่อตัดแต่งแต่อย่างใดเลยนะคะ รอยซีลนะคะ รอยอ่าจุดมาร์กจุด คิว ซี ต่างๆนะคะ ยังคงเห็นได้ชัดนะคะ นี่นะคะ แบตเตอรี่อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานนะคะ ลักษณะไม่มีการเอียงการล้มเลยนะคะ แบตไม่มีบวมไม่มีแตกนะคะ นี่เลย ท่านไหนที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ รถเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ การันตีให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ คันนี้ใช้งานไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสอง กิโลเท่านั้นเองใช้งานน้อยมากๆนะคะ สำหรับวันนี้กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ท่านไหนที่กดเข้ามาชมคลิปนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะคะ